วันนี้วันที่สี่ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับการทดลอง เริ่มเลี้ยง แมลงวัน นะครับแมลงวัน หนอนแมลงวันไม่ใช่เลี้ยงแมลงวัน เลี้ยงหนอนแมลงวันเพื่อ นำมาเป็นอาหารไก่ นะครับ วัตถุดิบเราก็มี ขนมปังนะครับขนมปัง แล้วก็ลำ นะครับลำที่ ลำอ่อนนะฮะลำอ่อน แล้วก็มีข้าวสุกนะครับมีข้าวสุก ขยำขยำใส่ใช้น้ำเป็นตัวสื่อนะครับใช้น้ำเป็นตัว ตัวขยำ ผสม นมจืดเข้าไปด้วยนะครับพอดีมีนมจืดก็ในในตำราเขาไม่มีนะครับตำราที่บอกเขาก็จะใช้ขนมปังอะไรต่างๆแล้วแต่ครับมันเป็นอาหารของหนอนได้ ก็อันนี้ผมก็ยังเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องที่ มีความชำนาญนะครับที่มีความชำนาญ ก็โปรดชี้แนะด้วยกันแล้วกันอันนี้ถือว่าผมทำไว้เพื่อเป็นสถิติของผมนะครับว่าได้เริ่มเอามาเลี้ยงตอนนี้กำลังศึกษาเลยครับ ยังไม่มีความรู้นะฮะศึกษาจาก YouTube ศึกษาจากช่องต่างๆนะครับแล้วก็สั่งซื้อมา วันนี้ผมสั่งซื้อมาสี่สิบกรัมนะครับสี่สิบกรัมนะครับมาถึงเพิ่งมาถึงเมื่อตอนบ่ายๆแก่ๆนี่เองเนี่ย สี่สิบกรัม ผมแบ่งเลี้ยงเป็น อ่าสี่สี่แปดลังนะครับแปดลังลังเลี้ยงแบ่งแยกเลี้ยงเป็นแปด แปดชุด นะครับเรา เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูด้วยกันนะครับว่า อ่า ไหนมาเปิดดู มาเปิดดู ว่าตัวไข่แมลงวันที่เราสั่งมาไข่แมลงวันลายนะครับ นี่ครับพี่น้องดูนะโอ้ยเดี๋ยว นะครับมัน อันนี้เขาส่งมาให้พร้อมกับเขาทำอาหารมาให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้อง มีอาหารมาให้กินเรียบร้อยเลยเอาฝามันอะครอบลงไป ฝามันครอบลงไป
ฝาเนี่ย
อ่า ครอบลงไปนั่น อ่าแล้วแล้วเท เทไข่แมลงไปครึ่งหนึ่ง ครอบนะไม่ใช่หงายนะ ครอบใช่ไหม
เนี่ยขอบ
เออนั่นแหละเทไปเรื่องไปครึ่งหนึ่ง ค่อยๆ
ติด
เอานิ้วคนเลย ใช้ใช้ไม้คนกันเลยปลายมีดคน
เอาได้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 
พอพอเยอะไป เยอะไปแล้ว อ๋อเยอะต้องให้ได้ครึ่งหนึ่งไว้มันมีอาหารด้วย เออโอเคเนี่ยแจ๋วเลย
เออ ลอยอย่างเงี้ย
กระจายกระจายใช้ไม้เขี่ยเขี่ยกระจายกระจายหน่อย โอ้มันมัน มันกลิ้งโดนอาหารไม่ได้เนี่ยปลายมีดเนี่ยปลายมีดเนี่ย นี่ปลายมีด เอาไปมีดเนี่ยเขี่ยเข้าไปเขี่ยอย่าให้มันน้ำมันหกลงไปในอาหารแล้วนะ ไม่ปลายเดี๋ยวปลายแหลมเดี๋ยวเออ เขี่ยเขี่ยตลกเข้าไปเขี่ยไปในกลางเขี่ยเข้าไปในกลาง นั่นแหละอย่าให้มันหกโอเครู้เรื่อง แล้วตรงกลางนั้นก็เกลี่ยเกลี่ยให้เอออย่าให้ออกมาข้างนอกนะ นี่เลยครับพี่น้อง วิธีการเลี้ยงไม่รู้ว่าถูกต้องตามตำราไหมนะครับเออพี่น้องถ้าใครมี ประสบการณ์ก็ บอกด้วยนะครับเอาอันนั้นขึ้นมาตั้งไว้บนก่อน ทีนี้ตัดตูดขวดนี้ เอาตูดขวดนี้ไปตัดแค่นี้ แค่ข้อนะ อ่ะตัดเลย อ่านั่น แต่ปกติเขาจะไม่ให้โดนอาหารนะนี่ กระจายลงไปในอาหารนิดหน่อยเชื่อมันแต่แต่ตอนนี้ที่เขาส่งมาให้เนี่ย มันมีเป็นตัวเล็กๆแล้วนะครับเป็นตัวยิบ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 ละเอาคว่ำตรงนี้ เอาคว่ำหลังที่สอง เอานี้ออกไปก็ได้อันที่ทำแล้วออกไป อันนั้นพอแล้วสิไม่ใช่คว่ำลงอย่างนั้นแหละไม่เกี่ยวนี่ลังนี้ออกไปเนี่ย จะได้ทำงานง่าย อ่า ทีนี้เอาอันที่เทลงไป
หมดไหม
ไม่หมดไม่หมดลองดูก่อน เยอะไปเนี่ยเออ เอามาเอาไม่เอาเอามีดเคลียร์เคลียร์ โอเค คือมันแคบไปนะ นี่ครับลองดูเดี๋ยวว่าหลังเอ่อ เลี้ยงไปแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับวันนี้เป็นวันแรกเรายังอ่อนประสบการณ์อยู่เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆว่าเราจะไปเอาลูกใหญ่ขวดลูกใหญ่ก้นขวดลูกใหญ่ดีกว่าก้นขวดลูกเล็กนี่มันเล็กไป ว่าเราจะเลี้ยงสำเร็จไหมหรือว่าจะล้มเหลวนะครับเราไม่ เอ่อ ไม่ท้อสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะ ไม่ท้อสำหรับการเริ่มต้นที่ทำอะไรใหม่ๆ แต่ จะสำเร็จหรือไม่นั้นเดี๋ยวให้พี่น้องคอยติดตามนะครับคอยติดตามว่าซันดาฟาร์มจะทำสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับสำหรับการเลี้ยง หนอนแมลงวันลาย นะเพื่อเพื่อนำมาเป็นอาหารไก่นะครับเพื่อนำมาเป็นอาหารไก่ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับ